อยะกันหนึ่งนะอย่าพึ่งนะให้สัญญากัน,น,นกดแล้วนะเนี่ยกดแล้วกดออกก่อนแล้วกดใหม่ทำไงล่ะกดตรงนั้นแหละกด่อไปหนึ่งนาทีอ้า,าวโผลสามลานะนองโอ้แล้วชายโยนะ cháy ghê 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 เปิดรับสมัครกคนเ่าสั่งคนเลยนี่กดดีเดี๋ยวดิเขาให้ถ่ายอยู่อ่ะให้ถ่ายโหเลยเดี๋ยวแปดต่อไปมันหมดเัญญาต่อเนื่องกดจนกำกับอะแล้วมันกดมากำกับอันกลับอ่ะเนี่ยเหรอกลับตัวเนี่ย